ไหวไหมนี่ อุ๊ยทุบทีละ300ทุบทีละ300ถึง500ทุกคน โอ้ my god คือใครไม่มีตัดฮิวคือไม่ไหวอ่ะ <laughs>
One step closer to greater understanding.
อุ้ยอยากเล่น trolling อ่ะ <laughs> อยากเล่นอ่ะไม่ใช่อยากเล่นมาก ใช่อยากเล่นอ่ะ <laughs> Trolling let's go ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ yeah trolling อ่ะไม่ใช่หมายถึง Trundle นะหมายถึงฉันด้วยเนี่ยฉันกำลัง troll อยู่เนี่ย กำลังโยนเกมเนี่ยกำลังเล่น Trundle เนี่ย Let's go let's go boys let's go ปึ้ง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  มันต้องเล่นคู่กับอะไรวะทุกคน เล่นคู่แมดดี้เหรอ โอ้ยแล้วบริเซอร์เราไปไหนอ่ะ โอ้ no บริเซอร์เราไปไหนโอ้มีคนได้สแปดบริเซอร์แย่แล้ว อืมกับ ออร่าพื้นคืออะไรอ่ะ มันคือ skill ของ Trundle เหรอ เออจริงด้วยวะ แล้วมันทำอะไรได้วะไอออร่าพื้นพื้นอ่ะ เฮ้ยขอหม่ำก่อนขอหม่ำก่อน โอ้หม่ำไม่ทัน แล้วเราก็ชนะด้วยนะตอนเนี้ย เฮ้ยแย่แล้ว Trundle ไปไหนหมดอ่ะทุกคน เฮ้ยไปไหนหมดอ่ะ อ้าวขอกอดพี่ชายจะมีคนถึงไหมอุ้ย มีนะมีอยู่แล้วน้อง หนุ่มๆในเนี้ยรอหึงเต็มเลย คู่คอกี้เหรอ น่าสนใจครับไปดูแป๊บเออว่ะมีเปล่าวะ ไอ เดี๋ยว TFT Academy ไม่ขึ้นเว็บให้เอ้ยขึ้นอยู่นี่หว่าขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ เออเดี๋ยวขึ้นคู่คอกี้ไปจริงว่ะ แล้ว BF มันคืออะไรวะ Trundle เนี่ย ยังไม่รู้เลย มันไม่ใช่ BT กุนซูเหรอ ตอนแรกคิดว่า BT กุนซูนะ BT กุนซูไม่ดีเลย อะไรคือ 5% วินาทีวะ ไม่ได้ทำกุนซูก่อนแล้วกัน อย่างน้อยก็อาจจะไปเล่น ประเด็นเลยนะคือแบบ ผมไม่เจอบริเซอร์สักตัวเลยอะ <laughs> ผมไม่เจอแม้แต่ Trundle เดินแล้วผมกำลัง win ผม3 win อยู่อะตอนนั้น <laughs> ผมงงตัวเองมากเลยผมทำได้ไงวะ <laughs> ทำได้ไงไม่รู้อะ BT Titan Horse ผมเห็นใน Academy แล้วแต่ผมกุนซูแล้วกัน ต้นเกมมันมาแบบนี้ ค่อยว่ากัน เอ้าเดินไปนั่นเฉยเลย กัดต่อยตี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  โอ้ Trundle เราไปไหนหมดอ่ะ ตีสวย เซต ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค อุ้ยหายหมดจริงทุกคนช่วยด้วย เกมมันเกรียนเปล่าวะ เกมมันเกรียนเราเปล่าวะ Trundle มันหายไปไหนหมดวะ Trundle มันหายไปไหนหมดวะเกมมันเกรียนเราเปล่าวะ เฮ้ย เกมมันเกรียนเราเปล่าวะน้อง ฮัลโหลผมอยากเล่นกู PQ เดนว่ะ โอ้ยต้องไปเช็คเว็บว่ะ ต้องเช็คแบบเว็บ stat เลยอะ ที่ครูสอนมาแล้วว่ามันเช็คยังไง ลองดูกัน Stat Explore Trundle Trolling Trolling มันชื่ออะไรก็ trolling ทำไมหาไม่เจอวะ troll มันหาไงอ่ะ ถ้าผมหาไม่ได้ทุกคนต้องวางกระจายป่ะมันเก็บ stack ถาวรถูกป่ะ Trundle 1-1ได้อยู่ป่ะตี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  ตี ตีตี อ้าวกำตายพร้อมกันอีกเวนตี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  ลาดวิปต้องมี ขอเล่นแบบนี้ก่อนนะ ลาดวิป เพราะว่าจะได้เปิด Bruiser Snipe มีโอกาสไป Trundle สูงมาก ฮึบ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 ตีตีตี ตีตีตี เฮียแม่งโทรแบบของจริงว่ะ เหมือนโทรวอลลอดเลยว่ะ <laughs> มันตีแบบโทรวอลลอดในโดตาเลยว่ะ <laughs> ปั๊บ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 อ่ะผมสวยไอเทมกุนซูลาปิปนี่แม่งโคตรโคตรจะเหมือนของไอ้นี่เลยอ่ะอุ้ย อุ้ยอุ้ยน้องว่าใช่ไหมพี่ว่าใช่นะอันนะ Trundle ตีกระจายปั๊บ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  อู้ อะไรไม่รู้แต่เกี่ยวกับบรูเซอร์หยิบก่อน ตามเลือดใช่ไหมโอเค ไปเว้ย เสิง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  กูสู่ต้นเกมนี่ดีนะ แล้ว late game เราไปให้ Twitch ก็ได้มั้งสมมติถ้าไม่ได้ใช้จริงๆอ่ะ เพราะมันเก็บ stack ดีอ่ะ ปับปับปับกัด เสิงเสิงเสิงโอ้ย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  Yo bro you are touring ผมอยากเล่นสองตัวเนี้ยค่อยว่ากัน วู้ฮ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 ู้ เดี๋ยวเวลหน้าเล่นเซรีกับอันนี้ไปก่อน จะได้ bro let's go ผมอยากได้คิวเดสนะตอนนี้เอาตรงๆ โอ้แต่ว่ากุนซูจริงๆนะ คือพอ mana มันล็อกนานอ่ะ เข้าใจแล้ว พอ mana มันล็อกนานแล้วเลยแบบ อยากได้ดูดเลือดเพื่อให้มันได้ skill บ่อยมากกว่าตีเร็วถูกปะ แต่กุนซูมันก็ถือว่าโอเคต้นเกมอยู่ อุ้ย ดูดเลือดดูดเลือดดูดเลือดกัด ตึงตึงตึงเซิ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 งกัด อุ้ยกัดบลูทูธด้วย สวย บึ้ม แต่เกมนี้ผมอยากเล่น Twitch มากกว่าคอกี้นะ แล้วก็อันนี้ผมอยากทำรีเดมมากกว่าด้วยรู้สึกว่ารีเดมของมันต้องมีว่ะ วงอะไรอ่ะ ฮะ วงอะไรอ่ะ อ๋อวง10 ล้านเทีย อันต่อไปลุงด้วยถูกปะ โอ้ไม่ ไม่ทันไม่เป็นไร36 เปอร์ละ late game late game เราตึงแน่หรือวะ late game ไม่มีใครไหวกับเรา เราขอแค่ไปถึง late game ให้ได้ถูกไหม ปาบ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  <laughs> ตีโคตรแรง มันเป็นข้อแสงกายภาพนะ คือลาวิปเนี่ยต้องใส่ให้ตัวที่แบบแปะแปะหมู่หมู่อะ ซึ่งก็คือ Twitch ไม่ก็อันนี้อยู่แล้วแหละ ฮู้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  ฮู้ อะไรวะน่ะ โอเค Bad day. The fuck? The fuck? ตัวเดียวเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เชี่ยได้คอนเทนต์แล้วว่ะเล่นมานานๆได้ทีเอาหน่อยเว้ย มาดิ เสิร์งเสิร์งเสิร์ง เสิร์งทันเดอร์ผมเซิร์งทันเดอร์ผมเซิร์ง โอเค อยากเก็บนะแต่ว่าช่างมันถ้าเราเล่น6บริเซอร์เนี่ย มันต้องเล่น Twitch คือถ้าได้สเปดบริเซอร์เล่นง่ายเลยเราจะได้ Twitch บวกมุนโดถูกปะ Twitch มุนโดแล้วก็1สไน ฮิตยัง ฮิต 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 จริงไม่ควรโลเกินนะนายเบสจริงอันนี้ขายเลยก็ได้ เดี๋ยวเวลหน้า6บริเซอร์ละ อุ้ยลืมโพ ได้อยู่ด้วย รอต เดี๋ยวไอเทมเฮ้ยไททันฮอตมาแล้ววะ น้องฮิตเถอะโอเค ปาบปาบปาบมา ลอกตามเว็บเลย เอาตามเว็บเลยน้อง บอกเลย late game ตึงๆแน่ อ๋อที่เขาใส่ฮอตกับ BT เอ้ยฮอตกับไททันเพราะว่า scale AP มันบ้าอยู่นี่หว่า โอเคเข้าใจแล้ว ที่เขาใส่ว่า scale AP มันแบบ scale attack speed บ้าเกินว่ะ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว อุ้ย ไม่น่านะ อุ้ยอันนี้ดีมากนะ Tomb Raider ก็ดีนะเว้ย ถ้าเราคิดว่าเราอยู่รอดอะแต่ว่าผมว่าอันนี้ดีกว่า Final Polish อุ้ยอันนี้ก็ดี แต่ว่าผมชอบ item support มากกว่าว่ะ ฮึบ เฮ้ยนึกว่าได้ QDF Night Wow ก็ดีปะ Night Wow ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ Night Wow มาดิ มาดิน้อง มาดิน้อง ฟาด ฟาดตะบอง มาแล้วว่ะ ไอ foeman มันมาแล้วว่ะ ไอ foeman มันมาแล้วตอนเนี้ย มันทุบไม่หยุดเลยไอ foeman อะ ไอ foeman มันทุบไม่หยุดเลย แต่เข้าใจแหละ ที่ใส่ในด้านฮอตอะความโจมตีมันได้200%แหละ โหแล้วดูดเลือดเราบ้ามากเลยนะเกมเนี้ย ดูดเลือด50 เปอร์อะทุกคน โอ้โห เอาเว้ย เกมนี้ว่ะได้ไฮ YouTube แล้วเว้ย นานๆจะได้ไฮ YouTube ที ไปทุบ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 น้องทุบอีกน้อง กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ Attack 57 เปอร์แล้ว57 เปอร์แล้วทุกคน แล้วเกมนี้เวล5เวล5อีลิสแพรด้วย โคตรบ้าเลย เอาว่ะ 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 เชี่ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค redeem ด้วย GG แล้วยัง เราอะไรเดียทุกคน เรามีอะไรแบบบ้าๆปะ มีใครใครก็ได้ช่วยคิดให้หน่อยดิ เดี๋ยวแชทผมค้างเปล่าวะ รีก่อน เหมือนแชทจะค้างหรือเปล่า แชทค้างจริง โอ้โห โอเค อ่านก่อน อักเบนส่งนะ แต่ตัวไปไหนหมด เออ อันนี้อ่านถึงแค่นี้นะ ใครพิมพ์ก่อนอันนี้ก็ขอโทษนะครับ แชทมันค้างอะลืม refresh ถ้าไม่เหลือ4หมายถึง4 bruiser เหรอครับ ตอนผมยังเวล5อยู่เลยปะที่4 bruiser แมงมุมแพรเออ แค่คลิปเสร็จแล้วครับจริงอัดนิดเดียวครับ แต่คิดว่าตอนแรกคิดว่า อยากเป็นคนห่วงพี่ foeman บ้างจังห่วงได้อยู่แล้วครับเธอ หูข้างแล้วว่าฮิวแบบบ้างข้างเพลงดีเอ้ยเพลงดีครับ ไม่อยากแชทด้วยกันแล้วหรออยากแชทครับ โอ้ยใครไม่มีตัดฮิวคือไม่ไหวนะเว้ยใครไม่มีตัดฮิวคือเลือดเด้งอะดูดิ โอ้ my god ไม่แล้วเราเอาอะไรเราอะไรก่อนใครได้ช่วยคิดหน่อยดิเราอะไรดี เราอะไรดีอะ มีอะไรบ้าๆไหมได้รับเกาะต้านเวทเพิ่มเป็น3เท่ามาละชีวิตต่ำกว่ามันก็ไม่แย่นะเนี่ยแต่ถ้าเอาอีกอันเรา ADAP มากกว่าปะ อุ้ยเหลือนี้เหลือนี้เหลือนี้ เหลือนี้ แต่มัน 55% ของเท่าไหร่เอง60เหรอ เฮ้ยแต่มันสเกลนะเว้ยเอาปะ Attack Upper ดีไหม <laughs> เนี่ยได้พอดีเลยดีไหมดีไหมดีไหมเอาไหมอ่ะเอาแล้วกัน โอ้ย เท่าไหร่ละ ขอด่วน100 235เอาเลยเอาเลย เป็นเท่าไหร่ตอนเนี้ย300 200เท่าไหร่235ไปเกี่ยวบวกมา70โหดไหมโหดไหมโหดไหมโหโหดอยู่นะปั้นอ่ะปั้นอ่ะเฮ้ยเอาว่ะมันต้องโหดแล้วแหละได้หา YouTube ยังอันเนี้ยอันนี้ได้หา YouTube ยัง ได้หา YouTube ยัง ขอแบบอีกฝั่งแบบเล่นไม่ได้อ่ะเออได้ปะขอแบบอีกฝั่งเล่นไม่ได้เลยอ่ะ เกมเนี้ย เอาแบบบ้าๆเลยอ่ะ ขอแบบบ้าๆเลยขอแบบบ้าๆเลย ปัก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 395 one shot หมดอุ้ย damage 7777ชื่อของจริงว่ะของจริงว่ะทุกคน แต่ตอนนี้อยากได้ทริสมากนะเพราะถ้าได้ทริสเราได้ attack speed เพิ่มขึ้นมาเยอะอยู่อะ เพิ่มขึ้นมา18ป่ะเออ6 3 18ลากไม่ทันไม่เป็นไร scaling 1.5 เท่าเออ วอร์มอก วอร์มอกสปาร์ค ไป let's go Trundle หรือมอร์เดไคเออ <laughs> เอ้าผมลืมกดเวลมัวแต่โมมัวแต่คิดเอ้ยมัวแต่คิด ว่าจะทำอะไรอะไรทีเวลแทน ไหวไหมดิ อุ้ยทุบทีละ300ทุบทีละ300ถึง500ทุกคน โอ้ my god คือใครไม่มีตัดฮิวคือไม่ไหวอ่ะ <laughs> 89คิดว่าลงทิตาน่าบวกเจครับ ตอนนี้ที่คิดนะทิตาน่าตอนนี้อยากได้ทิตาน่ามากเลย โลได้ไหม ขอโลหน่อยได้ไหม ไม่ค่อยโลไม่ค่อยไอ้นั่นเลยวะ เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว AD ต้องดูก่อนเริ่มไฟนะจะได้นั่นถูกตอนแรกที่เราหยิบมาคือ303ใช่ปะเออ เขาหยิบอันนี้มาไม่มีทางปิดเราได้แน่นอนถูกปะดากอนโซอะถ้าเขาหยิบยกเว้นเขาต้องหยิบเท้าสั้นคัดอะถึงจะฆ่านี่ไหว ผมอยากโลเจอทริสสักตัว เฮ้ยน่าคนนี้ใช่เล่นทริสเออก่อนปะโอเคจริงๆน่าจะโลหลังคนนี้ตายนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้โหวอลวิกว่ะ อ๋อโอเค อันนี้ก็เอาก็ได้ โอ้จริงจริงๆต้องหยุดโลแล้วว่ะผมจะได้ต้องรีบไปหาเจส มาช่วยแบก แต่หน้ามันตัวเดียวไง ตัวเดียวก็พอ ลืมเช็คอีกแล้วโอ้โหตายโคตรไวเลย โอ้ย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 อย่าถึงเลน โอ้โดนซีซีอ่ะ นี่ก็อยากโลนะคอกี้ก็ยังไม่สองนี่ก็ยังไม่สอง อยากหยิบตีฟโกฟนะแต่ว่าหลังจากไอ้นี้ตายไวแล้วผมเริ่มอยากหยิบไอเทมแทงละ โอ้ ยากว่ะโลยฮิตอะยากอะตอนเนี้ยรีบไปเก้าดีกว่า ได้ไฮ YouTube แล้วเออนานๆนานๆจะได้ไฮ YouTube ไหวไหมอุ้ยโดนไอเรียแต่น่าจะไหวนะ มีเซตสตันด้วย มัมมัมอ่ะ มัมมัมอ่ะขอมัมมัมอ่ะโอ้โหตีไม่ยั้งอ่ะ เที่ยคนป่า โคตรจะบ้านป่าเมืองเถื่อน เท่าไหร่แล้ว340จาก303ผ่านไป stage หนึ่งบวก attack มา40เยอะไหมเอาจริงก็แอบคิดว่าไม่เยอะขนาดนั้นแต่ก็โอเคแหละ ว่าไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็โอเคอะ ประเด็นคือเราจะที่หนึ่งไหวไหมเนี่ย น่าจะไหวยากเนาะ บอร์ดเนี้ยเราไหวอยู่แล้วเขาไม่มีตัดฮิวอะ ถูกปะ โดนซีซีก็ไม่น่าเป็นไร แต่โดนเชนซีซีแบบไม่ได้เล่นอะโอ้ย ขอได้ตีอะขอได้ตีนิดนึงอะเลือดเด้งอยู่ละ attack เราเยอะไง โหดูดิ เชี่ย <laughs> เชี่ยของจริงว่ะ โอ้โหแต่ ก็ว่านะ เราจะชนะคนนี้ยังไงเอ่ยแต่เขาเวล8เงิน30นะเราน่าจะได้อยู่แหละ ขอ 100% ได้ปะขอ attack สัก 100% อะ ไปไหมไปเลยแล้วกัน
Eureka!
แล้วมาแล้ว
Bring on the bad guys.
โอ้เขาไปก้าวได้เหมือนกันเหรอ
Every weapon a masterpiece.
GS เนาะ ได้เดี๋ยวดีฟอลคุณซูปะ โอ้ โดนแอมเบซ่าตลอดเลยว่ะ โดนแอมเบซ่าแคสนั้นตลอดเลยว่ะ
Bring on the bad guys.
หรือไม่แน่อาจจะไม่ต้องรีฟอร์คุณซูป่ะวะรอดูก่อนขอโลก่อน
Surprise, see?
รีฟอร์เหรอวะ โลก่อนเถอะเผื่อเจเจสจะได้คุณซูเจส เดี๋ยวนั้นเราไม่คิวเอสไอ Trundle วะ ช่างมันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โดนหรอกไม่โดนตันหรอกไม่โดนตันหรอกใช่ไหม ไม่โดนตันหรอกไม่โดนตันหรอก ไม่โดนตันหรอก เรียบร้อยโดนอีกแล้วไอ้เชยทำไมวะทำไมไม่คิวเอสอ๋อไอชิบหายแล้วไง ครับโยนจัดแป๊บนึงแป๊บนึงเอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขอโทษ โอ้ต้องขายนี่เลยวะ ต้องขายเลยวะเชี่ย PT QNet ไททันเหรอต้องไททัน ครับโยนจัด ไอ้ดิฟไม่สองด้วยอุ้ย เฮ้ย โอเค แต่ว่าไม่มีก็ดูดเลือดก็หายไปชิ้นหนึ่งอะแลกกันอยู่ดีอะแต่ก็ไม่รู้ไหวไหม ได้ยัง ไหวยัง โห โอเคไอ้เชี่ยผมแอบโยนนะเนี่ยเสียดายว่ะโอ้แต่ผมสุ่มได้อีได้ครั้ง โอ้ ไม่รู้จะไหวไหม เขาได้ E ด้วยดิประเด็นแล้วเขามีเมสวิวอะ ดูดิเนี่ย damage เขาบ้าจัดอะ คี80อะไรเงี้ย เดี๋ยวแล้วไปกินตันไม่ได้อีกเหรออะไรได้อยู่ น่าจะไหวแล้วแหละ มั้ง ไปไปไป เราก็แล้วเราสเกลด้วยโอ้คิวเดดดิฟจริงเมื่อกี้คิวเดดดิฟจริงคิวเดดดิฟจริง คิวเดดดิฟจริงครับคิวเดดดิฟจริงโอ้ย เล่นแย่มากนะแต่ไฮโลมาดิ330ฮะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไมมันบวกน้อยกว่าเดิมอ๋อเราไม่ได้ใส่ฮอช เราไม่ได้ใส่ฮอชใช่ปะ เราไม่ได้ใส่ฮอช ไม่เป็นไร โอ้โหกัดทีหายไปเลยอะ ทุบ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  ตัน โอ้ยวอวิก โอ้โดนตันอีกแหละโดนตันอยู่ดีเนี่ย โอ้ เซ็งอ่ะแค่โดนตันเนี่ย เมื่อกี้สองแล้วไหวไหมเนี่ยเบซ่ามันตันน่ะ คอลลาเจนมาแล้วนะไอเวน โอเค เชลเลย โอ้โห ดูเลือดผมดิ ไม่ไหวอ่ะเขาไว้ E สองอันด้วย สวยแล้วสวยแล้วที่สอง อักเมนเขาบ้าจัดอะดิ เมสฟิลและ E สามอัน นิดเดียว Anomaly อะไรวะ ผมรู้สึกว่า Anomaly แบบ Anomaly เราแบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะแต่ก็นั่นอยู่ก็ดูแบบคอนเทนต์ดีแต่ไม่ได้ว้าวขนาดนั้น